สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phimdow ค่ะ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกของคิมเลยนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยคิดอยู่นานมากๆเลยว่าเออจะทำคลิปอะไรดีนะคะ ก็สุดท้ายก็คิดว่าเออทำคลิปนี้แหละ เป็นเกี่ยวกับการรีวิวการทำศัลยกรรมจมูกของคิมเองนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะ base ตามความประสบตามความรู้สึกตามประสบการณ์ของคิมล้วนๆเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะ แล้วก็เออ วันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคิมถึงตัดสินใจไปทำนะคะ แล้วก็ความรู้สึกกับเป็นยังไง แล้วก็วิธีการดูแลรักษาก่อนทำหลังทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องเท้าความก่อนว่าตอนเด็กๆอ่ะคือคิมแบบไม่มีจมูกเลยทุกคนเป็นเด็กที่แบบดั้งแมบๆอะไรประมาณนี้นะ ก็ มันก็เลยรู้สึกแบบเออเราน่าจะอยากเราอยากมีจมูกเนาะแบบคือแบบคือคิมแบบมีความรู้สึกว่าคือถ้าคิมอ่ะมีจมูกอ่ะ คิมจะสวยขึ้นทุกคนคิมก็เลยรู้สึกแบบอยากสวยก็แบบอยากมีจมูกอะ get ไหมก็เลยแบบไม่มีตั้งแต่เด็กแล้วคือตอนเด็กๆอะคุณแม่ก็หาวิธีช่วยหลายทางมากแบบซื้อที่แบบมันจะเป็นที่หนีบๆมาแบบหนีบจมูกเราอย่างเงี้ยแต่คือมันก็คือไม่ขึ้นทุกคนมันเป็นกระดูกมันจะขึ้นได้ไงถูกปะคือเพราะฉะนั้นอันนั้นอะก็คือไม่ได้ผล ก็แบบรอเวลามาเรื่อยๆเวลามาเรื่อยๆแล้วทีนี้พอมันประจวบเหมาะ ช่วงสักประมาณมหกใช่มหกกำลังขึ้นเอ่อมัธยมคิมก็ตัดสินใจแบบ ช่วงเวลานี้แหละ เอ้ยเมื่อกี้คิมพูดว่ามหกขึ้นมัธยมมันต้องเป็นมหกขึ้นมหาลัยสิทุกคนเออพอเป็นช่วงแบบมหกขึ้นมหาลัยอ่ะคิมก็แบบ ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆในการที่เราอ่ะจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของเราเพราะว่า พอเข้าไปในมหาลัยแล้วอ่ะเพื่อนก็จะเห็นแต่หน้าใหม่เราไงเพื่อนจะไม่เคยเห็นหน้าเก่าเราคือถ้าแบบสมมติเราไปทำปีสองปีสามเนี่ยเพื่อนก็จะเห็นหน้าเก่าเราแล้วแล้วก็แบบเฮ้ย ไอ้นี่มันหน้าไม่เหมือนเดิมถูกไหมแต่ว่าพอเราทำตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเพื่อนก็จะเห็นเราตั้งแต่ที่เราหน้าใหม่แล้วทุกคน ซึ่งคิมคิดว่า ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการที่จะทำศัลยกรรมนะคะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย คิมก็แบบ เออกล้ากล้ากลัวกลัวกล้ากล้ากลัวกลัวยังไม่กล้าไปคุยกับคุณหมอสักทีนะคะจนกระทั่งมีเพื่อนสนิทคิมคนนึงไปทำมาคิมก็แบบ เฮ้ยเราอยากทำบ้างอะแบบทำไมเพื่อนทำแล้วเรายังไม่ทำสักทีคิมก็เลยแบบเออไปคุยกับคุณหมอเลยไปปรึกษาคุณหมอว่าแบบเออเนี่ยอยากทำจมูกค่ะแบบมีคำแนะนำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้หมอเขาก็ให้คำแนะนำได้ดีมากทุกคนแบบเหมือนกับว่าเขาก็จะปรึกษาดูเนื้อของเราว่าแบบเออเนื้อเรามีมากน้อยแค่ไหนซึ่งคิมอ่ะเป็นคนที่มีเนื้อน้อยเนี่ยมันจะมีเนื้อคิมจะมีเนื้อตรงสันจมูกตรงเนี้ยน้อยเพราะฉะนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าคิมอ่ะจะทำได้แค่นิดเดียวนะก็จะแบบไม่มากเกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยเกินไปซึ่งคิมอ่ะก็โอเคกับอันนั้นมากๆเพราะว่าคิมอ่ะไม่อยากทำให้มันโด่งเกินไปที่แบบมองแบบหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็รู้ว่าแบบเฮ้ยคนนี้ทำจมูกมาคือคิมอยากได้แบบประมาณธรรมชาติธรรมชาติอะไรประมาณนั้น คิมก็เลยแบบโอเคค่ะแบบตกลงแล้วคุณหมอก็เลยแบบแนะนำให้ด้วยว่าคิมอ่ะควรจะเสริมเนื้อเยื่อตรงนี้นิดนึงจะใช้เนื้อเยื่อที่ เอ่อก้นกบหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนื้อเยื่อตรงกระดูกหลังหูก็ได้ แต่ว่า ครีมอะจะเจ็บสองรอบนะ ซึ่งเป็นครีมเป็นคนกลัวแบบขี้กลัวไง ครีมก็เลยแบบเออตัดสินใจว่าจะเจ็บแค่รอบเดียวดีกว่า พอตกลงกับคุณหมอเสร็จก็นัดวันทำกันเลย แล้วก็รอรอรอระหว่างรอก็คือแบบใจตุ้มๆต่อมๆว่าแบบเอ๊ะควรจะทำดีไหมควรจะทำดีไหมแต่สุดท้ายก็แบบไปทำเพราะแบบอยากสวยทุกคน พอแบบเราอยากสวยมันก็จะแบบมีแรงข้างในในการที่แบบ ไปทำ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 คือความกลัวมันก็มีนะแต่แบบอยากสวยมันเยอะกว่าทุกคน แล้วก็พอ ไปถึงอะหมอเขาก็จะให้เซ็นพวกแบบเอกสารก่อนอะไรประมาณนั้น แล้วเขาก็จะถ่ายรูป before ของเราเก็บเอาไว้ แล้วก็เรียกเราอะไปในห้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะให้เราไปล้างหน้าก่อน ไปล้างหน้าฆ่าเชื้ออะไรประมาณนั้น แล้วก็ให้เราอะไปฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าไปที่เส้นเลือดของเราอะไรประมาณนี้ ไปนอนฉีดยาฆ่าเชื้อ แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสิบนาที คุณหมอก็เรียกเราเข้าไปในห้อง เอ่อ ห้องผ่าตัด ซึ่ง ครีมเล่ามันอาจจะดูรวดเร็วใช่ป่ะ แต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่นานมากทุกคนแบบเมื่อไหร่จะเสร็จทำไมทุกอย่างกระบวนการทุกอย่างมันแบบช้า มันไม่ได้ช้า เพราะว่า เขาทำงานช้านะทุกคน แต่แบบคือครีมแบบอยากให้มันเสร็จเร็วๆอะอะไรประมาณนั้น แล้วก็พอเข้าไปในห้องใช่ป่ะ คือเขาก็จะให้เราแบบนอนเฉยๆสักแป๊บนึง แบบเตรียมอุปกรณ์ เตรียมนู่นเตรียมนี่ เตรียมยาชา เตรียมมีด นู่นนี่นั่น แล้วก็เขาก็จะเปิดเพลงทุกคน แล้วคือเพลงที่หมอเปิดเพลงแรกอะเป็นเพลงวาฬเกยตื้น ซึ่งคิมก็แบบทำไมหมอถึงเปิดเพลงนี้คะ หมอก็แบบคือเขาจะเปิดให้แบบบรรยากาศมันแบบ calm chill ที่สุดแบบหมายถึงว่าเราก็จะได้รู้สึกแบบใจเย็นๆ ไม่ได้รู้สึกแบบตกใจอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนั้น แล้วพอเสร็จปุ๊บอะ เหมือนกับพอเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วหมอก็จะเริ่มฉีดยาชาแล้วเขาก็จะฉีดตรงนี้หนึ่งข้างสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรประมาณนั้น คือก็ประมาณแปดเข็มนะทั้งหมดอะที่ครีมจำได้นะครีมไม่มั่นใจว่าเลข เข็มทั้งหมดจริงๆอะครีมโดนฉีดไปกี่เข็มแต่น่าจะประมาณแปดเข็มนะแล้วก็หลังจากนั้นหมอเขาก็จะรอให้ยาชาเนี่ยมันออกฤทธิ์ แบบ เขาก็จะเอาอะไรมาจับเราก็ไม่รู้คือตอนนั้นคือครีมหลับตาอย่างเดียวเลยครีมไม่เห็นว่าหมอทำอะไรนะแต่ครีมรู้สึกได้ว่าโดนอะไรโดนเนื้อครีมอะแบบก็มาจิ้ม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 ถามว่าเรารู้สึกไหมเราก็โอเคยาชามันออกฤทธิ์แล้วเนาะเราก็ไม่รู้สึกพอ เราบอกหมอว่าเราไม่รู้สึกอะหมอเขาก็จะเริ่มลงมือทำแหละเขาก็จะเริ่มเอาเครื่องคือแผลของครีมอะมันจะอยู่ข้างในนะคือการทำศัลยกรรมอะจมูกอะมันจะมีอยู่สองแบบคือแบบที่แบบเราจะสลบไปเลยกับแบบที่เออเราทำแบบ ระหว่างที่คุณหมอทำอะเรายังรู้ตัวอยู่ซึ่งครีมอะก็ทำแบบที่เรารู้ตัวอยู่นะแบบระหว่างที่หมอทำอะคือครีมก็จะรู้ตัวหมดเลยว่าครีมอะ โดนอะไรแบบหมายถึงว่ามีอะไรทำเข้าไปอยู่ในจมูกครีมถูกปะแต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับตอนที่หมอค่ะเริ่มเอาซิลิโคนยัดเข้าไปที่โพรงจมูกของเราตรงนี้นะคะคือแบบมันเป็น moment ที่แบบน่ากลัวที่สุดแบบน่ากลัวมากๆทุกคนแบบเป็น moment ที่แบบเมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีแล้วแบบมันเป็นเสียงที่หลอนหูครีมมากแบบครีมนอนไม่หลับแบบ วันสองวันเลยอะเพราะว่าเสียงมันแบบกรอกหูครีมอยู่อะมันเป็นเสียงที่แบบ ซิลิโคนขูดกับกระดูกอะทุกคนมันจะเสียงประมาณแบบ คือแล้วมันอยู่ในระหว่าง หัวกะโหลกอะคือแบบเสียงมันก็ดังมากๆดังแบบดังอะคือแบบดังก้องอยู่ในหูเราอะเข้าใจป่ะแบบเป็น moment ที่แบบน่ากลัวมากๆแล้วหมอทำอย่างนี้อยู่ประมาณสามรอบแล้วคือคิมก็แบบตอนนั้นคือตัวสั่นแบบสั่นดิกๆๆจนคุณหมอจะต้องบอกว่าแบบ เฮ้ยเราจะดูแผลไหวไหมแบบคือคุณหมอเขาจะให้ดูทรงจมูกหลังจากที่คุณหมอ เขาทำเสร็จแล้วก่อนที่คุณหมอเขาจะเย็บใช่ไหมเขาก็จะให้เราดูทรงก่อนแล้วคือแบบหมอแบบแล้วอย่างนี้จะไหวไหมคิมแบบไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะแต่คือจริงๆนี่คือแบบ ในใจนี่คือแบบไม่ไหวแล้วอะมันแบบ ใจมันแบบ ไม่อธิบายไม่ถูกทุกคนแต่แบบมันกลัวมันทุกอย่างมันเต็มไปหมดเลยอะแล้วแบบตัวสั่นมากๆมากๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าแบบคือหมอเขาก็พยายามจะคามเราให้เราใจเย็นมากๆที่สุดนะแล้วก็หลังจากนั้นพอเออทำทุกอย่างเสร็จหมดปุ๊บหมอเขาก็จะเช็ดหน้าเราเขา แล้วก็ให้เรามาดูหน้าของเราว่าเออเราโอเคกับแบบนั้นหรือยังซึ่งถ้าเกิดไม่โอเคอะคุณหมอเขาก็จะแก้ให้แต่ว่าณโมเมนต์นั้นอะคือครีมแบบ ไม่รู้เรื่องแล้วอะทุกคนคือแบบหมอว่าไงคิมก็ว่างั้นอะคือแบบจิตคิมหลุดไปแล้วสติคิมหลุดไปแล้วอะคือหมอว่าสวยคิมก็ว่าสวยค่ะคิมก็โอเค แบบนี้ก็ได้ค่ะเสร็จปุ๊บหมอแบบโอเคงั้นเย็บแล้วนะ moment ที่เอาซิลิโคนเข้าไปอะคิมว่านานแล้วอะ moment ที่เย็บแผลก็นานเหมือนกันอะคือก็เข้าใจแหละว่าคือเขาต้องเย็บแผลเราให้เนียนที่สุดใช่ปะแต่คือแบบมันนานมากอะทุกคนเมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีเมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีแล้วคือโอเคหมอก็เย็บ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 แล้วก็จบ แต่หลังจากนั้นคิมก็เดินออกมาจากห้องค่ะก็ทำตัวได้ปกติเลยทุกคนแต่ว่าคือคิมอะจิตหลุดไปแล้วอะแล้วคือตอนนั้นหมอกับพยาบาลเขาก็จะมา brief ว่าเออเนี่ย วิธีการดูแลหลังจากนั้นอะต้องเป็นยังไง
ห้ามนู่นห้ามนี้ไม่มีหยุดขอห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอามา
กินพวกแบบ แอลกอฮอล์พวกของที่มีโซเดียมเยอะๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็เขาก็จะบอกว่าแบบเออต้องเอาเจลร้อนนะมาประคบบ่อยๆเลือดมันจะได้แบบกระจายไม่มากองอยู่ตรงนี้จะได้ไม่บวมเยอะห้ามนอนเยอะๆต้องเดินเยอะๆอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ แต่ตอนนั้นอะโมเมนต์นั้นคิมไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคนคือแบบ คิมเดินออกมาปุ๊บอะพอหมอเขาจะพูดใช่ปะคิมก็พูดกับแม่เลยว่าแม่แม่ฟังไปนะคือตอนโมเมนต์นั้นอะคิมไม่รู้เรื่องอะไรแล้วอะทุกคนคิมก็แบบแม่ฟังไปนะแล้วคิมก็มองไปที่อื่นแล้วแบบโมเมนต์นั้นเหมือนแบบ เหมือนแบบในห้องอะมันเกิดขึ้นช้ามากแต่พอคิมมาดูอะ มันเกิดขึ้นเร็วมากอะทุกคนคือแบบแล้วคิมก็ร้องไห้ร้องไห้ออกมาแบบไม่ได้ร้องไห้แบบ ฟูมฟายนะแต่เป็นร้องไห้ที่แบบช็อกอะเหมือนแบบ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะแบบช็อกแล้วก็ร้องไห้ออกมาร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เหมือนแบบ จมูกเดิมไม่อยู่แล้วอะตอนนี้คือมีจมูกใหม่อย่างเดียวแล้วนะไม่รู้ว่ามันจะสวยด้วยหรือเปล่าแล้วก็ เหมือนกลัวทุกอย่างไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือมันไม่รู้ว่ามันอะไรคิมก็แบบร้องไห้ออกมาเลยแล้วคิมก็บอกพี่เขาว่าแบบเออเนี่ยเจ็บพี่บอกแน่ใจเหรอว่าเจ็บแบบ คือยาชาก็ฉีดไปให้เยอะนะ แต่ว่าคือแบบตอนนี้คิมก็ไม่รู้ไงแยกไม่ออก เขาก็เลยให้แบบเอ่อกิน ยาแก้ปวดมาหนึ่งเม็ดแล้วหลังจากนั้นก็กลับบ้านได้ปกติ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เดินเยอะๆ ใช้ชีวิตได้ปกติเลย แค่อย่ากระแทกเยอะ คิมก็แบบโอเคโอเคโอเค แต่ตอนนั้นอะคือมันแบบไม่อยากทำอะไรทุกคนอยากนอนอยู่บนเตียงอะแล้วแบบเสร็จปุ๊บก็วันแรกมันก็ยังไม่บวมมาก แต่วันช่วงวันที่สองถึงวันที่สี่อะคือเป็นช่วงที่แบบมันบวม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 จนคิมเหลือตาเท่านี้ เดี๋ยวคิมจะขึ้นรูปให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้ แบบ คือมันจะบวมแบบเหมือนโดนต่อต่อยอะทุกคน คือทุกคนต้องนึกสภาพแบบ เหมือนแบบพี่มากพระโขนงตอนฟลอยโดนแบบ ต่อต่อยอะแบบงงมาก คือแบบ เฮ้ย นี่เราทำจมูกเหรอวะ คือแบบมันแล้วแต่คนนะ คือเพื่อนคิมอะไม่บวมเลย ซึ่งคิมก็อันนี้ไม่ทราบนะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ว่า เออ คือของคิมอะมันบวมแบบบวมโคตรๆเลยอะทุกคน แล้วก็แบบ น่ากลัวมากๆ จนแบบ คือคิมก็ไลน์ไปหาพี่เขาบ่อยมากแบบแบบนี้ปกติใช่ไหมคะ แบบนี้ปกติใช่ไหมคะ พี่บอกปกติค่ะนู่นนี่นั่นคิมก็ไม่ได้อะไรนะ แล้วก็ เสร็จปุ๊บมันก็กลับมาเป็นปกติค่ะ ซึ่งคิมใช้เวลาที่แบบกลับมาเป็นปกติแบบหายช้ำทุกอย่างเลยนะ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่นานมากเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนคิมเนี่ยสี่วันเอง งงปะงงเหมือนกัน แต่ว่าก็แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ว่า คิมอะการทำจมูกครั้งนี้คิมก็รู้สึกว่ามันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะ ที่คิมรู้สึกได้เลยแล้วคิมแบบ ไม่ชอบแต่ว่าก็คืออยู่กับมันได้นะคะ คือทุกคนจะสังเกตได้ว่า มันจะมีรอยตรงเนี้ย เป็นรอยคล้ำๆนิดหน่อย ก็คือไปหาคุณหมอมาแล้ว คุณหมอก็บอกว่า คือเนื้อจมูกคิมอะมันบางมากนะคะ แล้วก็ มีน้อยมาก เพราะฉะนั้นอะพอมันถูกขยายอะมันก็เลยเห็นนะคะ แต่ว่าหมอบอกว่ามันไม่ใช่รอยซิลิโคน มันก็คือรอยแบบข้างล่างผิวหนังของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งคิมก็รู้สึกว่า แล้วทำไมมันต้องมีวะ แบบ ให้หน้าแบบใสๆปกติไม่ได้หรอ แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่า ก็ นั่นแหละค่ะ ก็ได้เท่านี้นะคะ แต่ว่า คิมก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะคะ หมายถึงว่ามันก็บางวันมันก็เห็นชัด บางวันก็เห็นไม่ชัดนะคะ แล้วก็ แต่คิมอะหลังจากความรู้สึกหลังจากทำอะคิมรู้สึกดีมากเลยนะ หมายถึงว่าคิมรู้สึกว่า คิมอะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะทุกคนแบบ เวลาจะทำอะไรหรือเวลาจะแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยคิมก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแบบมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะเนาะซึ่งคิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะทุกคนแล้วก็พอไปถามคนอื่นเนี่ยว่าเออแบบจมูกเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ได้ feedback กลับมาก็โอเคนะคะว่าเออสวยดีดูเป็นธรรมชาติดีดูไม่รู้ว่าเออเนี่ยเราไปทำมานะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเออก็ดูรู้นะแบบดูข้างๆอ่ะจะดูออกว่าคิมอะไปทำจมูกมานะคะ ซึ่ง ไม่เป็นไรนะคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าใครถามคิมอะว่าทำจมูกมาหรอคิมก็จะสามารถแบบ ตอบได้เลยว่าใช่นะคะ คือคิมรู้สึกว่าแบบเออมันมันเปิดแล้วเนาะเรื่องแบบนี้ก็ เท่านี้ละกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ใครชอบยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ